น้ำตัวไหนครับ
เพชรรุ่งสกเอกวินครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบสองอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สกเอกวินครับ
อยู่ที่
อุรุพงศ์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่งอยู่นี่
มีเทพสุทินแล้วก็เก่งแก้วแล้วก็อัชรีครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสอง
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอยอดทองไทยนะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ดูไหมครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือมาครับ
วันนี้มาเจอยอดทองไทย วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ไปเรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเด็กแก้ไขอาวุธเข้าเวทีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ตะวันเดือด
เปมั้ง
ชนะน็อกยกสาม
จะลองไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเหรอถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินประมาณปอนด์หนึ่งครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะเอาใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เจ็ดสิบแปดสิบครั้ง
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับไปฝากนะ
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ